นะโทรศัพท์ นาทีละสามบาทนะลูก อืม คนละข้างแล้วหันข้าง หันคนละด้านโทรศัพท์
อ่ะ แกบอกเขาหันใหม่แล้วค่ะพ่อ
เออเออว่ะ
เอ๊ะ บอกรู้นะ
ฮัลโหลฮัลโหล คุยกันนะคุยกันนะคุยกับปู่ฮัลโหล
บ๊ายบายอ่ะ
ฮัลโหล ว่าไงคะ ทำอะไรอยู่ ฮะ ฮัลโหลคุยกัน ว่าไงทำอะไรอยู่เหรอ ฮะ หิวข้าวยังหืมกินข้าวยัง ทำอะไรอยู่ ฮะว่าไงอ่ะ หืม
เอาเอาไปคุยโทรศัพท์นอกบ้าน
เมื่อวานพูดตั้งเยอะไม่พูดเลย
จะ เชิญ อี ไอ ขาขา ขาไอขาขา ขา ไป ตอน ก่อน บับลาไป ทับอีปีเฮ้ย ดู หน่อย ดู
ดูหน่อยพี่บอกดูหน่อย
ดูดูอยู่
ดูอยู่ ดูอะไร
ไป
ขอคืนเถอะ ให้ปะ
ให้
ให้เก่งมาก ขอบคุณครับ
คุณขา
อ่ะไปไหนล่ะคนนั้นน่ะ
ไป ไปไหน